สวัสดีครับ ผมต่อสระแก้วนะครับ วันนี้เห็นสิบล้อสวยครับ สวยมากครับ เป็น ISUZU สามร้อยหกสิบ ครับ FXZ สามร้อยหกสิบ ISUZU ครับผม สวยครับ สีแดง โอ้ สวยครับสวย ติดกระจกนาซาด้วยครับ ดูท่อครับท่อ โอ้โห ปลายท่อครับ อย่างสวยครับผม ดูปลายท่อ เนี่ยมีออดออดออดญี่ปุ่นด้วยครับ โอ้ดูบั้นท้ายครับสวยครับ สภาพนี้นะ ISUZU สภาพนี้สามร้อยหกสิบคันนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่าสองล้านสองล้านกว่านะครับ ไม่ต่ำกว่าสองล้านนะครับนี่ สภาพนี้นะครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ ดูหม้อก๋วยเตี๋ยวครับหม้อก๋วยเตี๋ยว โอ้โห สวยครับ ดูหม้อก๋วยเตี๋ยว โอ้ สวยครับ สวย ดูใกล้ๆยิ่งสวย โอ้ มีเสียงด้วยครับ โอ้ ไฟก็สวยนะ ดูหม้อก๋วยเตี๋ยว โอ้ สวยครับ สวย อย่างสวยเลยครับสิบล้อคันนี้ นี่ครับ สวย สวยมากครับ ดูหน้าครับ อย่างสวยเลยครับนี่ งามแท้ๆสิบล้อคันนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต่อสระแก้วด้วยเด้อ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมกด ติดตามให้ช่องต่อสระแก้วด้วยนะครับ สวัสดีครับ